ไงทุกคนคลิปนี้เนี่ยผมขอเกริ่นก่อนเลยว่าอาจจะมีการเล่าเนื้อหาเพิ่มเข้าไปด้วย ซึ่ง spoil เยอะมากนะ และมาจากความรู้สึกผมล้วนๆเลย ถ้าไม่ชอบตรงไหนเนี่ยก็ขออภัยด้วยนะ โอเคไปดูกันเลย หลังจากที่ผมรู้ก็คือว่าเราเนี่ยจะโดนแยกกันไปใช่ไหมครับ โดยหลักๆเนี่ยมันก็จะแยกออกเป็นประมาณ สามถึงหก คนเลยนะครับผม แล้วพอทีนี้เนี่ยตอนแรกเนี่ยเราจะได้สู้กับไอ้พวก The Ring ก่อน ซึ่งตอนแรกเนี่ยก็สู้กันไปปกติเนี่ยแหละ จนกระทั่งไอ้คาริสโตมา เมื่อถึง phase หนึ่งแล้วเนี่ยมันจะจับขังพวกเราไว้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ปล่อยให้น้องอลิซ่าเนี่ยช่วย ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าจะระเบิดตัวตายเลยนะเหมือน แอล ซี บี Fault อะไรประมาณเนี้ยเออสรุปว่าน้องไม่ตายครับ แต่เกือบตาย โอ้โห น้องโดนบังไม่ใช่หรอก ผมก็เลยไม่เห็นตอนนั้นอ่ะ เออ แล้วพอทีนี้ใช่ไหม คือแบบสิ้นหวังสุดๆอ่ะ คือแบบว่าสู้ไม่ได้กันเลย ก็เลยแบบโอเพนไฮเมอร์ของพวกเราเนี่ย เอ้ยโอเฮมไฮเนี่ย ก็อยากจะปกป้องเพื่อนๆ ด้วยการที่จะเหล็กเปรตไอ้คาริสโตเนี่ย ให้มันบอกว่าอยากวิจัยอะไรมันอะไรเงี้ย เออ เข้ามาแบบ เออ เข้ามาสนใจไหมสนใจไหมล่ะไอ้คาริสโตพอเลยเนี่ยคาริสโตสนใจใช่ไหมมันก็ติดกับไอโอเฮมไฮครับด้วยการที่มันจะฟาดไปเลยครับ เป็นอิวโกกิฟชื่ออะไรนะ Diffraction ในหามหนึ่งใช่ไหมคือ ถามว่ามันทำอะไรได้ไหม มันแทบจะทำอะไรไม่ได้ครับ คือแล้วพอทีนี้เนี่ย ก็คือแบบ อ่ะ ตกอยู่อันตรายแล้ววะเอาไงดีวะ ก็มีฮีโร่ออกโรงครับ ก็คืออีริกเกตเวิร์ดจากฟูเมทัล <laughs> ไม่ใช่ละ คือพอผมเห็นครั้งแรกเนี่ย โอ้โห เหมือนเข้าเวลามิติไปฝึกในดันไกอ่ะ ในเรื่องบีแล้วทุกคน คือแบบคนละคนเลยอ่ะ aura farming จัดอ่ะ แล้วมีท่าประสานด้วยนะครับนินจาสตอมสี่อ่ะ เออ ใครเคยเล่นไหมมันแบบนั้นเลยเว้ย แล้วก็แบบปากร้ายไม่เบานะไอ้สินแขนก็คือแบบคาริสโตมันถามว่าเออผลงานของเราเนี่ยศูนย์ทับสิบจะให้เท่าไหร่อะไรประมาณนี้ใช่ไหมสินแขมันก็เลยบอกไปว่าก็แค่ขยะชิ้นหนึ่งปากดีไม่ใช่ย่อยนะเราเนี่ยเออแล้วพอทีนี้ใช่ไหมเราก็สู้กันมาอีกรอบหนึ่งมันจะมีท่าหนึ่งครับที่เป็นภาษาจีนประมาณห้าคำนะคือผมไม่รู้ว่าตรงนี้เนี่ยมันอ่านว่าอะไรแต่เพื่อนผมมันรู้นะครับผมมาเดี๋ยวมาฟังกันว่ามันแปลว่าอะไร
พ่อตายไอ้ลูกกระคุย
แค่พูดอย่างเงี้ย <laughs> ใช่ครับ
ไม่ใช่
ใช่ เป็นไงทุกคนเพื่อนผมมันเก่งไหมผมยังไม่รู้เลยแปลว่าอะไรเพื่อนผมรู้ได้ไงวะเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ฆ่าไอ้สองตัวนี้เสร็จใช่ไหมก็คืออาจารย์กับศิษย์มัน ซึ่งสินแขร่างนี้ก็จะอยู่ได้ไม่นานแล้วเพราะเขาต้องไปแล้วก่อนที่จะมีอะไรเกิดขึ้นนะผมซึ่งก็เสียดายนะที่แบบว่ามาแค่แป๊บเดียวจริงๆ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นอะไรที่เท่มากเลยนะ ในส่วนของตรงนี้ ต่อมาอีกกลุ่มหนึ่งเราจะได้เจอกับ The Middle นะ ตรงนี้เนี่ยที่ประทับใจเลยก็คือโมเสสกับเอสลาครับช่วยเราสู้ด้วย คือแบบโมเดลน่ารักมากทุกคน พอตอนสู้ตอนแรกก็ปกติดีนะครับผม ผมก็ให้พี่เวสป้าแกสู้กับแมทเทียสไปนะ ส่วนตี้เราเนี่ยก็ขอตบเด็กเรื่อยๆละกันนะครับผม พอสู้ๆไปอากาศมันร้อนครับช่วงนี้ ใช่ครับร้อนร้อนจริงนะ ร้อนทั้งสนามเลยแหละ ถ้าไม่รีบจบนี่คือน่าจะโดนเผาตายกันหมดเลยนะเนี่ย พอจนถึงฉาก cutscene เนี่ยโมเสสสามารถใช้มุราสกิได้ด้วยนะทุกคน แต่แมทเทียสเนี่ยก็ตันหลบได้ซะก่อนนะ น่าเสียดายจริงๆเลยนะเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ยคีราเนี่ยก็หายตัวนะครับผม แล้วก็พุ่งมาใส่พี่เวสป้าครับ คือมันดันเล่นรุ่นใหญ่นะประเด็นนะถึงแม้พี่แกจะเพิ่งขึ้น Color Fixer มาได้แป๊บเดียวก็เถอะนะครับผม ก็คือคีราเนี่ยจะทำให้พี่เวสป้าแกเนี่ยขยับตัวได้ยากขึ้นนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยป้าป่าของน้องคีราเนี่ยเหมือนจะชอบโดนัทนะครับผม ก็เลยพุ่งขึ้นไปแล้วก็อัดทีเดียวครับหวังจะเอาสองนะ แล้วรู้อะไรไหมครับ หมดโบได้ตัวเดียวนะครับผมคือน้องคีระครับโอ้โหสารเลวจริงๆเลยนะเนี่ยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยครับผมโมเสสก็ได้ใช้มุราสกิอีกรอบครับแต่ครั้งนี้เนี่ยพี่เวสป้าแกเนี่ยจะถูกของไว้ให้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ตัวนัดสมใจพี่แมทเทียสแล้วนะครับผมแต่เดี๋ยวนะคุณคุณนะภาพนี้โอเคชัดแล้วแล้วตามด้วยพี่เวสป้าก็เก็บตามไปสวยๆเลยครับผมฉากนี้ที่ผมชอบที่สุดเลยก็คือโมเสสซึ่งน้องคีระเนี่ยก็รอดนะครับผมเพราะเฮียของหนูเนี่ยได้ช่วยไว้สุดยอดจริงๆเลยน้องชายแต่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าพี่แมทเทียสเนี่ยเขาเป็นคนดีจริงๆนะแต่เราเนี่ยก็ยังมีคนหนึ่งนะที่มีคุณงามความดีเหมือนกันเลยก็คือวาเลซิน่านะครับผมโดยที่กลุ่มนึงเนี่ยเราจะได้เผชิญหน้ากับวาเลซิน่านะครับทุกคนซึ่งเราก็พูดกันไปหอมปากหอมคอนะเพราะว่าเจ๊แกก็เมาด้วยตอนนั้นและหลังจากนั้นเนี่ยก็คุยกันไม่ถูกปากแล้วก็เลยเรียกลูซิโอมาช่วยแต่ดูสภาพมันนะครับผมมันจะตายไหมเนี่ยหลังจากนั้นพี่ชีสเราเนี่ยก็เลยถามพี่ลูซิโอแบบว่าทำไมเองต้องไปฟังเอเจ๊แกคนนี้ด้วยวะมันไม่ให้ค่าแกเลยอะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เลยเล่าสารทุกข์สุขดิบให้เราฟังกันนะผมก็โอเคว่ะเราเข้าใจเองว่ะเพื่อนและหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ต่อสู้กันเลยนะครับผมวิชา cutscene ต่อสู้ด้วยนะครับผมโอ้โหเหมือนอนิเมะอะครับแต่พอตัดมาที่เราเนี่ยเราเป็นตัวประกอบซะงั้นเราเนี่ยก็ได้สู้ไปเรื่อยๆนะครับผมจนกระทั่งเนี่ยพี่วาเลนซิน่าเนี่ยก็เข้ามาแจมด้วยนะเพราะว่าเวอร์จิเลียสเขาเนี่ยซัดกระเด็นมาหาเราแล้วถ้าคุณสังเกตดูดีๆนะครับผมพี่เวอร์จิเลียสเนี่ยพี่ชายเขาแย่ง class ผมหมดเลยครับแล้วให้เราไป clash กับมัมมี่ครับคือเองคิดอะไรอยู่วะเนี่ยแล้วก็ประเด็นคือวาเลนซิน่าเนี่ยมีเนตรลงแหวนนะโอ้โหหลบโคตรเก่งเลยทุกคนแต่เราเนี่ยก็ผ่านมามาได้นะจนกระทั่งมาถึงอีกฉากนะครับผมตอนที่พี่เกกอเขาเนี่ยเหมือนจะเห็นใจพี่ลูซิโอของเรานะครับก็เลยถามไปว่าทำไมเองเนี่ยไม่ยอมแพ้สักทีวะบาดเจ็บขนาดนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวก็ตายหรอกไอ้หนุ่มหลังจากนั้นเนี่ยวาเลนติน่าก็พูดขึ้นมานะครับผมบอกว่าอย่าไปฟังมันลูซิโอชินโซโวซาซากิโยคือพูดแต่จะถวายดวงใจให้พี่เกกอนะครับผมซึ่งพี่ลูซิโอเราเนี่ยก็เข้าไปถวายดวงใจครับสรุปครับผมก็ได้ถวายดวงใจไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยแม่ก็ของขึ้นครับแล้วดูแม่พูดนะครับผม ลูซิโอเป็นหมาเลยวะจนเกกอเนี่ยครับผมโดนมัมมี่ลากไปโคตรไกลครับเพราะว่าเขาเนี่ยอยากถวายดวงใจให้จริงๆนะ สรุปครับพี่เกกอเนี่ยก็ได้ให้มัมมี่เนี่ยถวายดวงใจไปอีกคนหนึ่งนะครับผมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยครับในเนื้อเรื่องเนี่ยเราต้องไปปลุกสติให้พี่เกกอเขาเนี่ยตื่นขึ้นมาตอนแรกเนี่ยผมว่าโคตรชิลเลยนะเพราะว่ามีพี่เวอร์จิเลียสอยู่นะครับผมก็สบายใจได้เลยเพราะมีเกราะให้นะทุกคนจนกระทั่งเราสู้ไปไอเหรียญเขียวนี่แหละตัวดีเลยทุกคนคือเราเนี่ยต้อง clash แทนพี่เวอร์จิเลียสนะขนาดเปิดอีโก้แล้วนะมันทำให้รู้ว่าเกกอร่างแมลงสาบนะทุกคนนี่ขนาดไม่ใช่ร่างเต็มนะมันยังโหดเลยผมให้เลยนะพี่แกนี่ระดับอาริฟได้เลยนะเขามีแต่จักรพรรดิเงาใช่ไหมทุกคนแต่พี่แกนี่เป็นจักรพรรดิแมลงสาบอะเออทีมผมจะเหลือหรอวะทุกคนก็ไม่เหลือไงผมก็ตายดิครับ หลังจากนั้นเนี่ยพอเราสู้พี่เกกอได้แล้วเนี่ยก็กลับสู่ร่างเดิมครับแล้วก็เข้าไปนอนกับแบมบูแฮทคิมเลยนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาถึงกลุ่มสุดท้ายแล้วนะครับผมก็คือกลุ่มของเรียวชูนะกลุ่มนี้เนี่ยเราจะเดินตามโถงทางเดินมาเรื่อยๆแล้วเราเนี่ยก็ไปเจอกับพี่เรียนนะครับผมซึ่งก็ได้ทักทายกับเรียวชูกันเล็กน้อยเกี่ยวกับเรื่องในอดีตนะจนกระทั่งหน่วย แอล ซี เอ วิจารเนี่ยเข้ามาพอดีครับพวกเราก็เลยฝากให้หน่วยนี้จัดการเก็บกับพี่เรียนไปก่อนที่จะเข้าเนื้อหาสุดท้ายเนี่ยผมจะเล่าเอาตามที่ผมเข้าใจนะทุกคนเพราะมันนานมากแล้วเราเนี่ยก็เดินทางไปต่อในบ้านแมงมุมนะจนเราเนี่ยเห็นเลนออกมาซึ่งอาจารย์ของเลนเนี่ยก็เป็นคนส่งมาเองเนี่ยแหละแล้วให้เลนเนี่ยลองใจกับเรียวชูครับว่าจะเอาโกลเด้นเบลหรือว่าลูกสาวซึ่งแน่นอนครับเรียวชูไม่เลือกอะไรเลยก่อนที่ตัวพิงกี้จะมาเองนะคือแบบทนไม่ไหวแล้วให้เลือกก็ไม่เลือกก็เลยสู้ไปเลยครับผมบอกเลยว่าสไตล์ตัวพิงกี้เนี่ยก็เท่เหมือนเดิมนะทุกคนคือผมอยากได้เป็นอะไรดีมากเลยอะตอนเราสู้เสร็จเนี่ยจะมีบทสนทนาขึ้นมาครับมันจะมีจังหวะที่เรียวชูเนี่ยเริ่มรู้สึกแปลกๆเพราะปกติตัวพิงกี้เนี่ยจะไม่ใช้ท่าไลโดนะครับผมเพราะเหมือนว่าเรียวชูเนี่ยจะมองว่าการที่แบบว่าชักดาบออกมาแล้วเก็บเข้าฝักเนี่ยมันจะดูเหมือนกับการฆ่าตัวตายไปเปล่าๆนะแปลว่าพี่แกยังไม่รู้จักเวอร์จิลนะครับผมแต่ทว่าเนี่ยกำลังคุยกันอยู่ตัวพิงกี้เนี่ยก็เริ่มรู้สึกคล้ายจะเป็นลมนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเรียวชูก็ใช้จังหวะนี้แหละแทงเข้าไปตรงอกของตัวพิงกี้จนต้องหนีขึ้นไปบนดาดฟ้านะโดยที่นี่แหละทุกคนก็คือกำลังจะมีดราม่าอันหนักหน่วงมาหาเราอยู่ <laughs> เดอะพิงกี้เนี่ยพูดถึงความปัดซบของไอ้บ้านแมงมุมที่นี่นะหลังจากที่เดอะพิงกี้เนี่ยพูดว่าเรื่องราวของบ้านหลังนี้เนี่ยมันจบไปแล้วเว้ยเรียวชูก็บอกว่าใช่มันจบแล้วสำหรับเราอะนะแต่ว่าอารยาน่ะ <laughs> อารยาน่ะ ยังรอเราอยู่ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยครับแม่ของเรียวชูก็แปลงร่างครับจนกลายเป็นอารยาซึ่งได้บอกว่าอารยามันไม่เคยรอใครอยู่แล้วโอ้โหทุกคนตอนแรกผมก็แบบอะไรวะเราต้องสู้กับอารยาเหรอโอ้โหเอาจริงดิแต่ทำไงได้ครับเราก็ต้องสู้ให้รู้รอดกันไปนะคือเอาจริงโคตรเสียดายสตาร์ดาบเลยนะแปลว่าทำมาโคตรดีเลยถ้าไม่ได้ดีนะผมโคตรโกรธหลังจากที่อารยาได้ตายไปเนี่ยเรียวชูก็เหมือนว่าเพิ่งจะนึกได้นะว่าไอ้คนที่เราฆ่าไปเนี่ยมันคือลูกสาวโอ้โหนอทำไมเพิ่งมารู้อ่ะแล้วเรชูเนี่ยก็ได้แต่สู้ของนัตตี้ออกทิ้งไว้แบบไม่ใยดีเลยครับจากนั้นนะครับเรชูเนี่ยก็แทบจะไม่สนใจแล้วนะก็คือแบบโคตรแค้นเลยแค้นจัดๆอ่ะหลังจากนั้นเนี่ยไอเรียมมันก็มาพอดีครับมันเลยให้แบบว่าเลนกับโซล่าเนี่ยมาเป็นหนูทดลองนะแล้วก็ถ้าถามว่า แอล ซี เนี่ยไปไหนก็ตามสภาพเลยครับจะไปสู้ร่างกอฟโรแลนได้ไงพอกลับมาในฉากต่อสู้อีกทีเนี่ยผมแบบขนลุกจัดนะทุกคนซึ่งพอเริ่มสู้เนี่ยเรชูฟันทีเนี่ยเห็นเป็นร่องอากาศที่ถูกฟันอ่ะทุกคนคือแบบเวอร์จัดอะโดยเฉพาะ skill ที่มันไม่มีเลขบอกอะทุกคนอันนี้คือ reaction ในเกมนะ
เฮ้ย อะไร เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยคือแบบว่าผมพูดไม่ออกกับทุกคน ซึ่งสองคนนี้ก็หายไปสิครับไม่เหลือแม้แต่ฝุ่น พอจบเนี่ยเราก็ไม่รู้นะครับว่าเราจะหยุดเรียวชูได้ยังไง ก็คือเอาเป็นว่าเวลาใกล้จะหมดละก่อนที่อารยาเนี่ยจะจางหายไปเลย โดยที่ดันเต้ก็จะใช้โซ่ของตัวเองเนี่ยเป็นสะพานให้น้องอารยาเนี่ยสามารถไปหาแม่ของน้องได้สำเร็จครับ Absolute Cinema ทุกคน แล้วก็ทำให้เรียวชูเนี่ยควบคุมตัวเองได้อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มาถึงบอสคนสุดท้ายของคันโตะนี้กันครับ บอกเลยว่าพี่ชายนี่คือแบบโรแลนด์จีนแดงชัดๆเลยนะ จนกระทั่งพี่แกน่ะใช้ฟูริโอโซเท่านั้นแหละ โอ้โหขวัญใจเด็กไทยเลย บอกเลยว่าขนาดแคลชนะนะ ทีมผมเนี่ยยังตายไปสองสามคนอ่ะ โคตรแรงอ่ะ เราก็ปลิดชีพโรแลนด์เวอร์ชันจีนแดงนะ แต่เหมือนว่าพี่แกเนี่ยจะหายสับสูญไปเลยนะรู้ไหมหายไปไหนมาโผล่ในท่อน้ำไง แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพี่แกก็โดนเด็กเนี่ยสั่งมาเก็บวิธีเพราะทำภารกิจไว้สำเร็จนะจนมานั่งอยู่ตรงแถวๆที่ระบายน้ำอ่ะ หลังจากนั้นเนี่ยพี่แกก็ตายสิครับ